คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ แคทเองเนี่ยมีวินัยนะครับเพราะว่าที่บ้านเนี่ยเราค่อนข้างที่จะ เข้มงวดเรื่องระเบียบวินัย มากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะซึมซับ กฎระเบียบต่างๆในบ้านที่เรา ให้ปฏิบัติ ตั้งแต่เริ่มต้น
ก็บางทีก็เราก็จะสอนเขาว่า ถ้าเขามีของเล่นใช่ไหมคะเราก็จะให้เขาเล่นแล้วก็รู้จักที่จะเก็บ แล้วก็รักษาของ ถ้าเขาจะเล่นของอย่างที่หนึ่งแล้วไปเล่นอย่างที่สองเงี้ยเราจะไม่ว่าแต่จะบอกให้เขาเก็บอย่างที่หนึ่งก่อนถึงเริ่มต้นเล่นอย่างที่สองต่อไป เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเขาเล่นหนึ่งเล่นสองเล่นอย่างที่สามแล้วทุกอย่างมันปนกันเนี่ยทุกอย่างมันก็จะ ไม่สามารถจำแนกได้ว่ามันเป็นของอะไรอย่างเช่นพวกเลโก้ไงค่ะบางอย่างบางตัวเนี่ยมันผสมกันไม่ได้มันก็เลยทำให้เขา รู้จักที่จะ เก็บของเก็บรักษาอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราเองก็ ยังสอนให้เขารู้จักรักษาของเล่นที่ ซื้อให้ตั้งแต่ตอนยังเป็นเด็กเล็กเล็กอยู่นะครับเขาก็ยังรักษาได้อย่างดีพยายามให้เขารักษาของเล่นของเขา
เขาเป็นคนที่รักของเล่นของเขามากค่ะรักษาของแล้วก็ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขานึกขึ้นได้อะค่ะเขาก็จะไป ขุดออกมาเล่น ของเล่นตั้งแต่เบบีอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะไปหาออกมาเล่น เพลย์แมทก็ลงไปนอน <chuckles> ทั้งๆที่โตแล้วอะไรเงี้ยค่ะเขาก็อยากที่จะเล่นมันตลอด ไม่ได้อยากที่จะทำให้มันพัง
เห็นว่าน้องกัดกัดพูดสองภาษาค่ะคุณหนิงกับคุณตั้มเริ่มสอนน้องกัดกัดพูดภาษาอังกฤษเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
ก็จริงๆผมเริ่มตั้งแต่ เริ่มแรกเลยนะฮะตั้งแต่เขายังเป็น เริ่มพูดเลยล่ะนะตั้งแต่ day one ที่ผม เริ่มคุยกับเขาตั้งแต่เขายังเป็นเด็กเล็กๆอยู่เป็นเบบีอยู่นะฮะ ก็เริ่มจากนั้น เป็นต้นมา
คือหนิงจะให้คุณพ่อเขาพูดตั้งแต่วันแรกเลยที่สื่อสารกับน้องอะค่ะตั้งแต่แรกสุดเลยเพราะจริงๆแล้วมันคือมีคนแนะนำว่าดีคือเป็นสิ่งที่ดีเราก็คิดว่าเราลองก็คงไม่เสียหายใช่ไหมคะแล้วพอเขาโตขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเล็กๆเนี่ยเขาอาจจะยังไม่รู้เรื่องยังไม่ได้สื่อสารแต่ฟังรู้เรื่องแต่พอเขาเริ่มเข้าโรงเรียนเข้าเนอร์เซอรี่อย่างเงี้ยค่ะเราจะเห็นเลยว่าเขาตอบโต้เร็วมาก แล้วก็สามารถสวิตช์ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษได้ทันที นะคะแล้วก็อาจจะเป็น เหตุผลที่ทำให้เขา ค่อนข้างมั่นใจเวลาที่เขาจะพูดทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพราะว่าเขาสื่อสารกันอยู่ในบ้านด้วยค่ะ